น้องมาดาจะลอยไปเที่ยวอีกแล้ว ทุกคนทำยังไงดี อย่าไปเด้อย่าไป เข้าไปเลยเข้าบ้านเลยสิลอยไปเที่ยวอีกแล้ว เข้าไปบ้านเลย น้องมาดาจะลอยไปเที่ยว เสร็จแน่เสร็จแน่
บ่
เสร็จขี้มูกแน่ เสร็จขี้มูกแน่อย่าสาดพอสิเปียก <laughs> มันสิถือกล้อง <laughs> มันบ่แม่นสงกรานต์เด้เนี่ยสิมาสาดน้ำไว้แท้
สงกรานต์
บ่แม่นมันปีใหม่อยู่
มีสงกรานต์
มันบ่แม่นสงกรานต์ สาดน้ำบ่ทันได้เที่ย
สงกรานต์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  อีก
สิเอาอีกบ่น้ำน่ะ
เอา
อย่าสาดน้ำใส่พ่อเด้
โอเค
โอเคเด้อ ตักน้ำให้น้องมาดาก่อนอ้าวอย่าสาดใส่พ่อแม่ อย่าสาดอย่าสาด พอไป เบิ้งไหม
บ่
พอไป
บ่
อย่าสาดมันสิถือกล้อง หมดกัดหมดกัด อย่าสาดมันสิถือกล้อง มารับน้องมาดาที่โรงเรียน ป้าก็ได้กระเป๋าสวยแท้ กระเป๋าสวยแท้วะ พ่อซื้อขนมมาให้เลยเด้อ ขนมห้อยอยู่หน้ารถเด้อ